สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับมาม่าไม่ใส่ไข่วันนี้นะครับ ก็ <coughs> วันนี้ตั้งใจจะมา ขอบคุณนะครับ แฟนเพจ ทุกท่านจริงๆเลยขณะนี้ สองพัน ไลค์แล้วนะครับ ในระยะเวลา สอง ปี ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตกับหน้าที่การงานตรงนี้บ้าง <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็จะสร้างผลงานดีๆให้ แฟนเพจได้ติดตามกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อตกกุ้งนะครับ ชื่อว่ากุ้งเผาคาเฟ่นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ยกเว้นวันพุธ ก็เป็นสวนอาหารด้วยเป็นบ่อตกกุ้งด้วยนะครับ ก็ดูบรรยากาศ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับ จนถึง ห้าทุ่มนะครับ ก็จะมีบ่อตกกุ้งให้ ผู้ที่มาใช้บริการตกกุ้งได้มีเบ็ดให้ยืมด้วย ครับคนที่เป็นกำลังใจตกกุ้งก็จะอยู่โต๊ะข้างๆนะครับ มีอาหารเครื่องดื่มไว้บริการนะครับ มีซุ้มกาแฟ มีซุ้มให้ นี่ครับ อันนี้เป็นร้านอะไรครับ
ฮะ
อันนี้เปิดเป็นร้านอะไร
บ่อตกกุ้งค่ะ
เป็นบ่อตกกุ้งนะครับ ก็ให้ลูกค้ามาตกกุ้ง
ใช่ค่ะ
มีค่าบริการไงครับ
ค่าบริการชั่วโมงแรกหนึ่งร้อยค่ะ ชั่วโมงที่สี่เป็นต้นไปแปดสิบบาท
อ๋อ แสดงว่าสองสามก็หนึ่งร้อยอยู่
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งสองสามชั่วโมงละหนึ่งร้อย
ใช่
ชั่วโมงที่สี่ขึ้นไปชั่วโมงละแปดสิบ
สิบบาท
ฮะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท ตกได้เท่าไหร่เอากุ้งไปเลย
ใช่
กันละ
จับเวลาเมื่อได้กุ้งตัวแรกการตีสี่ชั่วโมงได้กุ้งไม่ถึงครึ่งโล ให้กุ้งไปเลยครึ่งโลค่ะ
อ๋อ ถ้าสี่ชั่วโมงตกไม่ได้ถึงครึ่งโล เราจะให้ครึ่งโลไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ให้ให้ครบครึ่งโลนะพี่ไม่ใช่ให้เพิ่มอีกครึ่งโล
อ๋อ ให้ให้ครบหอเปาะที่ได้ให้ครบครึ่งโล
เออ เอาปอกเอามาปอกค่ะ
แต่ปกติก็ได้อยู่แล้วเนาะ
โอ้ยโปโปนี่เขาได้เกินเกินครึ่งโลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่โปรก็อย่างน้อยก็ครึ่งโลละ
ค่ะ ใช่ อย่างน้อยได้กินกุ้งละครึ่งโล
อืม ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้มันดีดครับมันดีดมันดีดมันดีด อือได้แล้วครับไม่กินเลยนะครับก้องกีบครับ พดได้จิม โอ้ดูครับดูลักษณะครับการกินของกุ้งมีหลายแบบครับแต่อันนี้เขาเรียกว่าก้องก้องกีบ อือตอนนี้เราปลดกุ้งแล้วนะครับเราก็ไปใส่เหมือนเดิม ตอนนี้เหยื่อยังไม่หมดเลยนะครับเราใช้เหยื่อเดิมได้นะครับ <laughs> เอาเราจุ่มๆเลยจุ่มๆ แล้วเราก็ตกกันใหม่นะครับ ผมโพสได้แล้ว เดี๋ยวรออีกตัวนะครับตอนนี้อีกตัวหนึ่งเราจะครบสี่กิโลนะครับรวมทั้งบ่อนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้กุ้งกันแล้วครับ ไหนใครได้
แม่
มา นี่ใครพี่อะไร นี่นะครับกุ้งสดๆจากบ่อเลยครับเพิ่งออกมาเลยนะครับ
กลัว กลัว โอ้ยกลัว
ไม่ต้องกลัวกลัวทำไม
กลัวกลัวไม่เอา
เอาแกะแกะให้หน่อยแกะเป็นไหม
ไม่เอากลัว
โอ้นี่ครับเขาเรียกว่ากินเต็มปากเลยนะครับรับรองครับที่นี่ กินทุกคันนะครับ อ่ะ ถ่ายเสร็จแล้วก็มาแกะด้วยครับตากล้องผมไม่กล้าจับกุ้งนะครับ
โอ้ยกลัว
อ่ะ เอานิชาแกะให้หน่อย
ไม่เอากลัว
อ๋อเราต้องจับก้ามมันก่อนนะครับ
กลัว
อ๋อแล้วก็เอาปลดออกเลยนะครับโอ้โห
โอ้ย หนูไม่เอาหนูหนูไม่เอา
อ่าแล้วเราก็ใส่ตะกร้านะครับ โอ้โหตะกร้านี้ก็สี่ตัวแล้วนะครับ นี่นี่มาด้วยกันครับทีมเดียวกันทีมเดียวกันทีมเดียวกัน โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมกี่ตัวละกี่ตัวละ โอ้โห โอ้ละโอเคละมาแล้วนะครับเราเห็นอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับ อันนี้เมนูอะไรครับ
สามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ
โอ้โห อร่อยไหมครับ
อร่อยจ้ะ
อ่าลองชิมให้ดูก่อนชิ้นหนึ่ง
เออน้องไปกินผัก
อ๋อก็นี่มันหมูด้วย อ๋อลองกินครับไม่งั้นผมไม่กินนะผมเอาคืนนะ
หนูใส่มะขามนะพี่ไปอ่ะ
มะขางคืออะไรครับ
รู้จัก
อร่อยค่ะ
<laughs> โอเคครับเขาบอกว่าอร่อยก็จะอร่อยก็ได้ อ่ะเขา present มาขนาดนี้แล้ว อือหือ ครับก็นี่นะกล้องกล้อง <laughs> กุ้งที่เราได้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปให้เขาใส่ถุง กลับบ้านให้เรานะครับ ก็ไปทำอะไรไงต่อเดี๋ยวก็รอดูเมนูต่อไปนะครับ อันนี้จะทำไงต่อได้บ้างครับ กลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลยครับ
ขายต่อเอาไหมครับพี่รับไหมครับ
เอาครับ
หมดนี่ผมเอาพันสองพอแล้วพวกเดียวกันคนรู้จัก <laughs> นี่แหละก็มาตกกุ้งแล้วก็จะได้กุ้งกลับบ้าน อันนี้ขั้นต่ำนะครับ ขอบคุณครับพี่ ใส่ถุงพี่ นอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากุ้งไปชั่งกันนะครับว่ามันจะได้กี่โลวันนี้ นิชานี้เลขอะไรลูก เลขอะไรดูสิ อ๋อไม่เห็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่ไม่ต้องอันนี้โกงจะชั่งแล้วลูก โลครึ่งนะครับวันนี้เราได้กลับบ้านกันไปหนึ่งกิโลกับ ครึ่งกิโลครับก็คือโลครึ่งนะครับ สดสด วันนี้ก็เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่เอนะครับพี่เอพี่เอนะครับพี่เอวันนี้ขอขอบคุณมากนะ